ครับน้องซีครับ อันนี้คืออะไรที่เราเห็น
อันนี้คือไร่บัวครับ
ไหลบัวเนี่ยหลายคนอาจจะเคยกิน
อ๋อ
ครับ
แต่อาจจะไม่เคยเห็น
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวอยากให้ดูแป๊บเดียวนี่ ไหลบัวแบบนี้เคยรู้จักสายบัวรู้จัก แต่ไหลบัวก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาอีกเคยเห็นสดๆแบบนี้ไหม
ผมผมเคยเห็นเนี่ยที่บ้านผมอ่ะ
เป็นไง
มีเครื่องกรองน้ำแล้วก็มีสายไอ้เนี่ย
แล้ว
อ๋อ
ต่อต่อออกมา
อันนี้ไม่ใช่สายน้ำฮะอันนี้คือไหลบัว
อะไร
ครับ
ตรงไหนเรียกว่าไหลบัว
เออ
ครับตัวต้นตั้งแต่ยอดนะครับถึงปลายเลยครับ
อ่ายอดถึงปลาย
ครับอ๋อ
ครับ
ไหลบัวอะไรเพื่อว่าคงจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเลยเนาะ
ครับผม
พวกส้มตำ
ใช่ครับ
แกงส้ม
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ถามน้องซีหน่อยว่าทำอาชีพนี้มานานหรือยัง
ก็ประมาณสิบห้าปีครับ
โอ้
โอ้ถือว่ายาวนานนะ
ครับ ใช่ครับ
เออมีเนื้อที่การปลูกนี่เยอะไหม
ก็ห้าถึงหกร้อยไร่ครับ
อ่า
อะไรนะ
ห้าถึงหกร้อยครับ
โอ้ยสวัสดีน้องซีสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
โอ้ โห
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เดี๋ยว
ครับ
ผม
คนหาเรื่อง